สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้เราก็พามาตลาดธาตุหลวง อ๋อขนม สั้นเต็มเลย
ตัวมันเป็นฝอยหันบ่มีว่ะ
หมดแล้วยังเท่านี้
กับเท่าไหร่
พันไอ้บ่
กินบ่
เจ้าอย่างเนาะ
หือ
อันนี้น่ะ
เข้าไอ้บ่ถามก่อน
กินอยู่
เอาอีกกับหนึ่งค่ะดิ
โอ้ยกับเดียวพอแล้ว
กับเดียวอ่ะ
อืม
แล้วพ่อยังเพิ่มเหรอ ไม่ได้อย่างเดียวนี่นะ
อืม
เอาอีกกับหนึ่ง
เอา
กับเดียว จ่ายเงิน
เท่าไหร่
10,000
ครับ10,000ของเพิ่นก็เหลือน้อยเดียวเรามาเดึก มาเดึกแม่มอง อัน9:30แล้วเนาะอันบอกมา
นั่นแหละ
ร้านขายเครื่องก็เหลือน้อยแล้วเอากับเดียวเลยหมดเลย
เอา
มีอย่างขายเครื่องมีนะยัง
เอาเพิ่มอีกว่ามี
ยัง
อืม
เอาไหม
เมื่อพัฒนามีภายในยุคคนเมื่อพัฒนาคนน่ะเมื่อไปเมื่อพัฒนาไป
นี่มาแสมนี่
นี่ยัง
สบายดีทุกคนแล้วบอก
นี่20,000
สบายดีทุกคน
นี่ยัง
เอาไปซื้อขนม
ไปกล้องบ่ค่อยโฟกัสเลย ร้านเพิ่นก็เหลือบ่หลายแล้วเนาะ เหลือส่ำนี้เพราะว่าเขามา9:30กับ10 โมงแล้วเริ่มเก็บแล้ว ร้านน้ำ ไปไปไปปิดแล้วร้าน ซื้อหวะ ซื้อที่ไป
ไปทางไหนล่ะ
เด้ทางนี้เด้เบิ่งข้างในก็บอกค่อยออกมา
ไอ้เจ้าปิดนั่นน่ะ7 โมง
ไปนี่ไปนะ ไปถามเบิ่งไปถามเบิ่งก่อน ถามเจ้าเบิ่งไหมปิดร้านบ่ปิดปิด
หนึ่งซ้ำ
ปิดแล้วร้านกระแลม9 โมงก็ปิดแล้วนี่ก็ร้านขายของกินซุปเนาะอยู่ในเนาะทุกคน ร้านยำ โอ้ โดนัท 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 ปิดแล้วติ กินหมู ซี้น คนกินสุก
แกงเห็ด แกงหน่อไม้
กบ หยังบ่ ของกิน ของกินเด็กน้อยเด้ บ่ซื้อได้บ่ ก็เบิ่งแถวๆ นี้แหละ มีบ่ล่ะ มีก็ไปซื้อแถวบ้าน นั่นเด้อ ขอโทษเด้อทุกคน อันนี้เขาเปิดเพลงลิขสิทธิ์อยู่ เฮาก็เลยได้ปิดเสียงไป ก็อยู่หม่องนี้ก็มีขายของกินสุกเนาะ แกงหน่อไม้ ข้าวเหนียว อ่อม แล้วก็ลาบ แล้วก็พวกผักต้มหยังหลายๆ ไก่ทอด ปลาทอด ร้านขายเครื่องก็ยังเหลือบ่หลายดอก 10 โมงเขาก็เริ่มเก็บร้านกันแล้ว เตรียมเมือละ เครื่องก็เลยบ่หลาย คนก็เลาะน้อยเดียวเนาะ สิมีขายหลายอย่าง ขนม ขนมแม่นอยู่นอก อยู่ทางในแม่นพวกของกิน ต้มไข่อิหยังหั้นนะ ไม่
จักสิเอาหยังให้เขากิน แกงหน่อไม้บ่ แกงหน่อไม้ก็ได้ ขายถุงเท่าไหร่ ข้าวเหนียวเท่าไหร่ ข้าวเหนียวเฮาหมด ยัง
บ่ ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวยังบ่ ยัง
เอาเพิ่ม
น้องมานี่นี่ น้องมานี่พี่หน่อย
ขอบคุณนะ ไล่รวมแล้วแยกบ่ อันนี้เฮาก็ได้ซื้อแกงหน่อไม้ 10,000 เนาะ ฮ้านนี้ แล้วก็ไปซื้อข้าวอีก 13,000 พอดีเป็น 23,000 ซื้อของกินสุกนี่ ซื้อข้าวฮ้านเพิ่นนี่ เนี่ยก็จ่ายเงินค่าข้าวเพิ่นก่อนเนาะ นี่แม่นข้าวเฮาซื้อ 13,000 ซื้อกับฮ้านเพิ่นนี่ จากนั้นเฮาก็ได้ขอเพิ่นถ่ายฮ้านเนาะหน่อยหนึ่ง ก็มีแกงเครื่องใน ก็มีอ่อม มีลาบหยังหั้นแหละ นี่ก็ย่างไปเบิ่งข้างนอกสิได้เมือ ขนมกับข้าวน้อย ถ้ากล้องสั่นก็ขอโทษเด้อทุกคนเด้อ ย่างแฮง กล้องสั่น ฮ้านเพิ่นก็เริ่มปิดสิเบิดแล้ว มา 10 โมงก็เหลือบ่หลาย เดี๋ยวเฮากลับเลยเนาะนี่เนาะ ซื้ออีกบ่ เอ้า บ๊ายบายทุกคนได้ไหม
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้เด้อ